สวัสดีค่ะเพื่อนๆอ่าวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่สามารถให้เห็นหน้าเห็นตาได้เนื่องจากว่าตอนนี้อัดวิดีโอจาก iPad นะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะหยิบตั้งขึ้นมาได้นะคะ เนื่องจากว่ามันหนักมาก แล้วก็สถานที่ไม่พร้อมนะคะ วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามเรื่องของโบท็อกเป็นคำถามที่เพื่อนๆถามมาเพิ่มเติมนะคะ จากคลิปวิดีโอคราวที่แล้วนะคะ ที่ชูอัพขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่า คลิปนี้ในการตอบคำถามนะคะชูจะไม่อัพลง YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เป็นเจ้าของคำถามนะคะ ก็จงฟังดีๆนะคะชูจะมาตอบให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าถ้าพิมพ์เป็นตัวอักษรเราอาจจะไม่ได้แบบละเอียดมากนะคะ ค่ะคำถามแรกนะคะก็คือยุ เอ่อ ใช้โบท็อกกี่ unit นะคะ ต่อการฉีดลดกรามครั้งหนึ่งนะคะ การฉีดลดกรามครั้งหนึ่งเนี่ยโดยเฉลี่ยนะคะ คุณหมอจะใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ unit แต่โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเอ่อคนไหนเนี่ยที่มีกล้ามเนื้อบริเวณกรามมากนะคะ คุณหมอก็อาจจะใช้ยา เอ่อมากกว่า ห้าสิบ unit ก็เป็นได้นะคะ เคยถามมาแล้ว แต่ทีนี้ว่า โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย โดยจริงๆนะตามหลักการหรือตามทฤษฎีเนี่ย ก็คือคุณหมอส่วนมากก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ unit นะคะ ค่ะ ก็ถ้าใช้มากเกินก็อย่างที่บอกนะคะ ก็อาจจะเกิดส่งส่งผลกระทบนะคะ เกิดเป็น เอ่อ อาจจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้น ทำงาน คือแบบอาจจะเกิดเขาเรียกว่าไง เอฟเฟกต์อะค่ะ เกิดเบี้ยว เกิดกระตุก เกิดอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ก็ ก็อาจจะต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์อีกทีนึงนะคะ คำถามที่สองนะคะ นั่นก็คือว่า เอ่อ โบท็อกเนี่ยสามารถที่จะลดหรือแก้ไขปัญหาคางสองชั้นได้ไหมนะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ เรื่องคางสองชั้นนะคะ เราก็ต้องดูสาเหตุของ ของการเกิดคางสองชั้นว่ามาจากอะไร หนึ่ง กรรมพันธุ์นะคะ หรือว่าอายุ สอง ก็คือว่าเกิดจากความอ้วนหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการฉีดโบท็อกเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเรื่องคางสองชั้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือแท-หรือแทบจะไม่สามารถช่วยได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ต้นเหตุของการเกิดคางสองชั้นก่อนนะคะว่าเกิดจากอะไรนะคะ โดยการแก้ไขคางสองชั้นนะคะ ก็จะคล้ายๆกับวิธีการดูดหรือว่าสลายไขมันบริเวณส่วนอื่นๆตามลำตัวบริเวณร่างกายของเรานะคะ ก็จะมีหลายวิธีการเช่นการผ่าตัดการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าเว เวเซอร์นะ ไม่รู้ชูเรียกถูกหรือเปล่า การใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าเวเซอร์เนี่ยอาจจะทำให้เกิดรอยผิวขรุขระได้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย การแก้ไขคางสองชั้น หรือแม้แต่การดูดไขมันบริเวณร่างกายต่างๆเนี่ย คือมีผลยังคงมีผลกระทบหรือข้างเคียง ให้เราเป็นร่องรอยให้เราเห็นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลดคางสองชั้นที่ดีที่สุดนะคะ นั่นก็คือเข้าไปพบแพทย์ก่อนนะคะ ถ้าผ่าตัดได้ผ่าตัด ถ้าแพทย์บอกว่าทำเวเซอร์ได้ก็ทำนะคะ แต่การทำวิธีไม่ว่าจะเป็นทางวิธีการผ่าตัดหรือวิธีเวเซอร์นะคะ ทั้งทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถป้องกันการเกิดใหม่ของคางสองชั้นได้นะคะ เดี๋ยวเราอาจจะมาพูดเรื่องนี้กันอีกยาวเลยนะคะคำถามที่สามนะคะ คนบอกว่าถ้าจะฉีดริ้วรอยเนี่ยใช้ตัวยาประมาณกี่ยูนิตนะคะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ คุณหมอก็จะเป็นคนประเมินนะคะ โดยขั้นต่ำก็จะประมาณ ห้าสิบ ยูนิตนะคะ ขึ้นไปแต่ละจุดก็ไม่เหมือนกัน ถ้าคนไข้สูงอายุมากก็อาจจะต้องใช้ตัวยามากเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนคำถามเรื่องเนเฟอร์เนตินะคะ เอ่อ เรื่องเนเฟอร์เนติเนี่ยชุขอติดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาทำคลิปวิดีโออัพให้ดูกันค่ะ ขอบคุณค่ะ